เมื่อชีวิตต้องพบกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด เจอกับโรคภัยไม่คาดฝัน เราจะรับมือกับมันได้อย่างไร ความเชื่อของการรักษาแบบตะวันตก เมื่อเป็นโรคร้ายก็ต้องรักษา ต้องทำลายและฆ่าเชื้อโรคให้หมดสิ้นไปจากร่างกาย เมื่อป่วยก็ต้องกินยา เมื่อเป็นเนื้อร้ายก็ต้องผ่าตัดรักษา อวัยวะส่วนไหนมีปัญหาก็ตัดทิ้งไป แต่การรักษาโรคในแนวคิดแบบทิเบตโบราณ จะมองย้อนกลับไปถึงต้นทางของโรคภัยไข้เจ็บ แนวทางการรักษาโรคจึงไม่ได้เริ่มต้นที่ร่างกาย หากแต่ย้อนกลับไปรักษาที่จิตใจก่อนเป็นเบื้องต้น ความบกพร่องทางกายล้วนเกิดขึ้นจากความบกพร่องทางใจ เช่นความเห็นแก่ตัว ความหลงผิด ความเครียด ความโกรธ ความพยาบาท ความคิดชั่วร้ายกับคนอื่น ความยึดมั่นถือมั่น ทั้งหมดคือความทุกข์ที่ถูกสะสมไว้ในร่างกายและจิตใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จนลดทอนพลังชีวิตไปเรื่อยๆ และทำให้เกิดความป่วยไข้รูปแบบต่างๆในที่สุด การเยียวยาจึงต้องเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงความคิดที่มีกับตัวเอง ต้องเปลี่ยนมุมมองและความรู้สึกเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของตนเอง การเยียวยามีส่วนเกี่ยวข้องกับวิธีคิดเป็นอย่างยิ่ง การมองโรคว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาความเมตตากรุณาในตนเอง มองว่าความป่วยไข้คือโอกาสในการยกระดับจิตของตนเอง เพื่อรู้ทันความเป็นไปของชีวิต จนนำไปสู่การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น โดยไม่ฟูมฟายเสียใจ หรือหมดหวังกำลังใจในชีวิต มีตัวอย่างคนไข้จำนวนมาก ซึ่งเข้ารับการรักษาแพทย์แผนทางเลือกแบบทิเบต แล้วอาการป่วยหนักที่เผชิญอยู่ กลับค่อยๆดีขึ้น บางคนมีอาการเจ็บปวดน้อยลง บางคนค่อยๆฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้น บางคนเนื้อร้ายที่มีกลับมีขนาดเล็กลงหรือหายไปอย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอน ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เข้ารับการรักษาแบบนี้ แต่ส่วนหนึ่ง วิธีการปฏิบัติตนในการรับการรักษาแบบทิเบตโบราณ คือการสวดมนต์ การปล่อยชีวิตสัตว์ การดื่มน้ำมนต์ การทำพิธีกรรมต่ออายุ การภาวนาระลึกถึงพระโพธิสัตว์ปางต่างๆ ทั้งหมดเป็นกำลังใจที่สำคัญ เป็นศรัทธาซึ่งเกื้อหนุนให้การรักษาเกิดขึ้นภายในจิตใจของผู้ป่วยก่อน จากนั้นจึงกินยา หรือเข้ารับการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กันไปด้วย ที่สุดแล้ว แม้การรักษานี้อาจจะไม่ได้ทำให้คนไข้หายป่วย แต่การเยียวยาจิตใจ จะทำให้คนไข้เกิดความหวังในการรักษา มีกำลังใจในการใช้ชีวิต หรือแม้แต่ยอมรับความจริงได้ เพราะรู้แล้วว่าไม่มีใครหนีพ้นความตายไปได้เลยสักคน การยอมรับความตายที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เกิดสติ และรู้ว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตอย่างไรให้ดีที่สุด ความตายจึงไม่ใช่ปัญหา แต่ความคิดของเราที่เกี่ยวกับความตายต่างหากที่สร้างปัญหา คนกลัวตาย เพราะไม่พร้อมจะปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่ตนเองยึดถือและแบกรับอยู่ ความห่วงกังวลที่มีต่อคนรัก ครอบครัว สิ่งของที่เสาะแสวงหามาตลอดชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงาน อำนาจวาสนาที่มี ล้วนสร้างความเจ็บปวด งุนงงสับสน เมื่อรู้ว่าตนเองกำลังต้องบอกลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่ครอบครองอยู่ หนึ่งในวิธีรักษาแบบทิเบตคือการฝึกภาวนา หรือการกลับมาอยู่กับจิตของตนในทุกขณะ การภาวนาคือการเปลี่ยนแปลงความคิด คือการมองความจริงที่ตนเองกำลังเผชิญหน้าอยู่ในแง่บวก สุขหรือทุกข์ เริ่มต้นจากความคิดที่เรามีกับตัวเอง ทุกสิ่งถูกกำหนดขึ้นจากจิตใจ และวิธีคิดของเราเองทั้งสิ้น การเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุข หาใช่เกิดขึ้นได้จากใครอื่น หากแต่ต้องเป็นตัวเรา ที่ทำความเข้าใจและยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการเจ็บป่วยไข้ หรือการสูญเสียพลัดพรากใดๆก็ตาม การเปลี่ยนความทุกข์และภาวะใกล้ตาย ให้กลายเป็นวิถีแห่งความรู้แจ้ง จึงนับเป็นหนทางที่ประเสริฐสุด เปลี่ยนโรคร้ายให้กลายเป็นโอสถในการรักษาชีวิต การรักษาในแนวทางนี้ จึงไม่มุ่งไปยังการรักษาโรคทางกายเพียงอย่างเดียว แต่จะเข้าไปกำจัดต้นตอสาเหตุที่แท้จริงของโรคร้ายด้วย นั่นคืออกุศลกรรม ความหลงผิด หรือวิบากกรรมต่างๆ ซึ่งเราได้เคยก่อไว้ในอดีต เราสามารถแปลเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความสุขได้ โดยไม่ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ เพราะคิดว่ามันคือปัญหา แต่สิ่งที่เราควรหยุด คือการหยุดไม่ให้ปัญหาต่างๆ รบกวนความคิดของเรา เหมือนบางคนป่วย แล้วโทษโชคชะตา โทษสิ่งต่างๆที่ทำให้ตนเองต้องป่วย วิธีคิดเช่นนี้ คือการนำความทุกข์ไปซ้อนทับความทุกข์ ยิ่งคิดยิ่งเครียด ยิ่งเครียดก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองให้ป่วยหนักกว่าที่เป็น ในขณะที่บางคน ป่วยด้วยโรคเดียวกันอาการเดียวกัน กลับมองเห็นโรคร้าย ว่าเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตนเอง เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของตนเอง จนถึงขนาดสามารถใช้โรคร้ายของตนเองนั้น เป็นบทเรียนเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ สิ่งนี้จึงขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์อันไม่พึงปรารถนา เพราะเอาเข้าจริง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่จะต้องทำให้ตัวเองกังวล และหวาดกลัวกับโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเกิดขึ้น หากปัญหานั้นแก้ไขได้ เราไม่ควรเป็นทุกข์กับมัน เพราะถ้าปัญหานั้นมีวิธีแก้ไข เราเพียงแต่ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานั้นให้พบ แต่หากมันเป็นปัญหาซึ่งแก้ไขไม่ได้ จะมีประโยชน์อะไรที่จะไปทุกข์กับมัน สิ่งที่ต้องทำคือการยอมรับความจริง และเดินหน้าไปพร้อมๆกับความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิต สำหรับคนที่ยังแข็งแรง ย่อมไม่นึกถึงความป่วยไข้ ยังคงใช้ชีวิตได้ดี มีความสุข มีความหวัง มีพลัง ที่จะทำสิ่งต่างๆ จนบางครั้งก็ทำให้เราหลงลืมและประมาท เพราะเข็มนาฬิกาชีวิตนั้น เดินทางอย่างซื่อสัตย์ ความตายเดินทางเข้าใกล้ตัวเรา และคนที่เรารักในทุกวินาที โรคร้ายก็เช่นกัน มันซุ่มอย่างสงบในร่างกายของเรา เพื่อรอวันเผยตัว ไม่มีใครอยากป่วย ไม่มีใครอยากแก่ ไม่มีใครอยากเจ็บ ไม่มีใครอยากตาย แต่มีใครกันเล่า ที่จะหนีพ้นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงนี้ไปได้ ไม่อยากรู้ก็ต้องรู้ ไม่อยากป่วยก็ต้องป่วย ไม่อยากตายก็ต้องตาย แต่เราจะรับมือกับทุกสิ่ง ซึ่งกำลังเคลื่อนเข้าสู่ชีวิตของเราได้อย่างไร มีเพียงการฝึกฝนตนด้วยสติ ด้วยการยอมรับความจริง ด้วยความเข้าใจในความเป็นจริงแห่งชีวิตเท่านั้น ที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ และจากไปอย่างงดงาม